จากตัวอย่างแรกที่ออกมาได้เผยให้เห็นต้นกำเนิดของตัวละครตัวนี้ว่า เขานั้นได้รับพลังมาจากการไปล่าสัตว์กับนิโคไลเครเวนอฟผู้เป็นพ่อ เซอร์เก้นั้นถูกสิงโตกัดและโจมตีจนเกือบเสียชีวิต ถ้าสังเกตที่สิงโตตัวนี้ดูเหมือนว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติ แถมยังมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเป็นไปได้ครับว่าสิงโตตัวนี้นั้นไม่ใช่สิงโตธรรมดาทั่วไป อาจจะเป็นสิงโตที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมพิเศษ เมื่อเลือดของสิงโตหยดลงที่บาดแผลของเซอร์เก้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับ DNA คล้ายๆกับฉากที่เราได้เห็นตอนสไปเดอร์แมนถูกแมงมุมกัด กระบวนการนี้ทำให้เขานั้นรอดชีวิตมาได้ และได้รับพลังพิเศษ สามารถสื่อสารกับสรรพสัตว์และมีพละกำลังเหนือมนุษย์ ใน comic นั้นเซอร์เก้ได้รับพลังจากน้ำยาของหมอผีวูดูที่รักษาได้ทุกโรคและทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์ ดูเหมือนว่าในฉบับภาพยนตร์นั้นจะแตกต่างออกไปจาก Comics เล็กน้อย หนึ่งในทักษะหลักของเครเวนใน comic นั้นก็คือการแกะรอยและการล่า แต่ดูเหมือนว่าในฉบับภาพยนตร์นี้ได้เสริมความสามารถในการเชื่อมต่อและสั่งการสัตว์ป่าไปอีกด้วย ซึ่งในแบบฉบับ Comics นั้นไม่มี